พนักงานขนส่งของบริษัท เจ แอนด์ ที ไทยเจียหยุ่นจำกัดกว่า ห้าสิบ คน ไปร้องที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ซอยวัดเสด็จ ถนนรังสิตปทุมธานี ตำบลสวนพริกไทย อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี หลังโดนประกาศเลิกจ้างโดยไม่มีเหตุผล หรือมีการบอกเลิกจ้างล่วงหน้ากว่า สิบแปด คนโดยนายธีรศักดิ์มลิซ้อนอายุ ยี่สิบแปด ปี ตัวแทนพนักงานกล่าวว่า ทางบริษัทตอนแรกบอกว่ามีผลกำไรดี ค่าตอบแทนสูง แต่พอผ่านไป หนึ่งถึงสอง เดือน ก็เริ่มลอยแพพนักงาน โดยการบีบค่าจ้างลง และเลิกจ้างแบบกระทันหัน ส่วนสาเหตุที่เลิกจ้างไม่มีการแจ้ง บอกแค่ว่าขาดงานจนทำให้บริษัทเสียหาย ซึ่งไม่เป็นความจริง โดยมีหลักฐานการเข้างาน และทางกรมแรงงานได้รับเรื่อง และกำลังตรวจสอบนำข้อมูลมาเปรียบเทียบกัน